สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องผลไม้อย่างหนึ่งนะครับ ที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ แต่ก็ได้รับการนำเข้ากันมาเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับ และก็หลากหลายด้วยนะครับ ซึ่งคนไทยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของสรรพคุณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็คือผลไม้ที่เรียกว่าเอลเดอร์เบอรี่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีตำนานนะครับ มีเรื่องเล่านะครับ ก็คือจริงๆมีประวัติอยู่นะครับเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยก็ถูกค้นพบตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ ตั้งแต่สมัยยุคหินนะครับ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ค้นพบว่ามีการนำเมล็ดพันธุ์เอลเดอร์เบอรี่เนี่ยนะครับไปเพาะปลูกนะครับ ทีนี้มีตำนานนะครับของอังกฤษนะครับ และสแกนดิเนเวียนะครับ ซึ่งก็เล่ากันว่านะครับมี Mother Elder เนี่ยนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือ คุณแม่ผู้สูงอายุแล้วกันนะครับ ก็มีการสิงสถิตนะครับ อยู่ในต้นเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยนะครับ คือ เล่าง่ายๆว่าถ้ามีสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือว่าพืชพันธุ์นะครับ หรือว่าการเกิดการตายนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จะต้องไปขออนุญาตนะครับ คุณแม่ผู้สูงอายุนะครับ ในต้นเอลเดอร์เบอรี่ก่อนนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าขลังจริงๆนะครับ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับสำหรับเอลเดอร์เบอรี่นะครับ Elder นะครับ ซึ่งจริงๆในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็ถ้าแปลเป็นไทยก็คือแปลว่าสูงวัยนะครับ หรือเก่าแก่นั่นเองนะครับทีนี้นะครับ ในเมืองไทยนะครับ ถ้าเราไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะพบว่าเอลเดอร์เบอรี่นะครับ มีการอ้างถึงสรรพคุณหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันนะครับโรคหวัดนะครับ ไข้หวัดใหญ่นะครับ รวมไปถึงการต่อต้านโรคนะครับ การสร้างอนุมูลอิสระนะครับ ผมพูดง่ายๆครับว่าถ้าเป็นเรื่องของการต้านเชื้อไวรัสเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับ ก็มีงานวิจัยนะครับของคุณซูซานเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า พูดถึงเนี่ยการที่จะป้องกันนะครับ เรื่องของไข้หวัดนะครับ การลดระยะในการเป็นไข้หวัดเนี่ยนะครับ ก็พบว่าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าหลักฐานในงานวิจัยเนี่ยยังอ่อนนะครับ ยังมีน้อยมากเหลือเกินที่จะไปอ้างชัดๆนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็ไม่ค้นพบว่าเอลเดอร์เบอรี่นะครับ จะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับในเรื่องของการอักเสบนะครับ ในเชิงคลินิกนะครับ ว่าป้องกันการอักเสบได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่างานวิจัยของคุณซูซานเนี่ยบอกว่าไม่ชัดนะครับ ในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับ สรุปนะครับก็คือพบว่าผลบวกและผลลบในการใช้เอลเดอร์เบอรี่ในการเป็นยานะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราข้ามฟากไปดูนะครับ ทาง University of Sydney นะครับ หรือมหาวิทยาลัยซิดนีย์นะครับ ก็ค้นพบเหมือนกันนะครับว่าตัวเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยจริงๆเนี่ยก็พบว่าสามารถที่จะยับยั้งนะครับ เชื้อหวัดได้นะครับ โดยเฉพาะ หวัดเนี่ยนะครับซึ่ง มีโปรตีนเนี่ยตัวโปรตีนของตัวไวรัสเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะไปป้องกันได้ครับถ้าทานเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวโปรตีนเนี่ยไม่ให้แพร่เชื้อได้นะครับดังนั้นก็จะช่วยไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าสู่เซลล์ host ของเรานะครับได้นะครับก็เป็นงานวิจัยที่เป็นผลบวกนะครับในเชิงของสรรพคุณของเอลเดอร์เบอรี่นะครับขณะเดียวกันนะครับก็มีงานวิจัยที่โปแลนด์นะครับมหาวิทยาลัยนะครับแห่งหนึ่งนะครับซึ่งคณะนะครับวิทยาศาสตร์ชีวภาพของเขาเนี่ยก็ค้นพบเหมือนกันนะครับว่า เอลเดอร์เบอรี่เนี่ยสามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อนะครับ ในแบคทีเรียนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันการติดเชื้อนี้ที่เกิดจากโรงพยาบาลได้นะครับแล้วก็ป้องกันนะครับการดื้อนะครับต่อยานะครับเมทิซิลินนะครับซึ่งก็เป็นยาที่จะฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นผลบวกนะครับของการทานสารสกัดเอลเดอร์เบอรี่นะครับก็เป็นข้อค้นพบนะครับที่ผมนำมาฝากนะครับทีนี้ในเรื่องของเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยถ้าเราไปทานในรูปของอาหารเสริมนะครับหรือเป็นผลไม้สดนะครับหรือแม้จะเป็นขนมที่ผสมเอลเดอร์เบอรี่อยู่เนี่ย คนที่อยู่ในคอร์สลดน้ำหนักเนี่ยก็คงจะกลัวนะครับที่จะได้น้ำตาลจากเอลเดอร์เบอรี่นะครับซึ่งก็จริงๆก็มีความหวานพอสมควรนะครับก็เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะมีผลต่อคนที่เข้าคอร์สลดน้ำหนักนะครับที่จะมีการสะสมน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับถ้าทานเอลเดอร์เบอรี่เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าทานเอลเดอร์เบอรี่เนี่ยนะครับ ทานสารสกัดเนี่ยนะครับซึ่ง ลดน้ำตาลนะครับขจัดน้ำตาลในเอลเดอร์เบอรี่ออกไปแล้วเนี่ยก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้รับสรรพคุณต่างๆนะครับป้องกันอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อ หวัดนะครับป้องกันไวรัสได้อย่างที่งานวิจัยอ้างถึงเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นในรูปของอาหารเสริมนะครับตรงเนี้ยถ้าผมประทับใจนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ตัว เอ็นเชียนะครับของนิวทริไลท์นะครับซึ่งผลิตจากประเทศเกาหลีใต้นะครับนะครับก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเจลลี่นะครับจริงๆมีทั้งเอลเดอร์เบอรี่อยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีสารสกัดนะครับที่ผลิตมาจากผลส้มนะครับเป็นผงส้มนะครับแล้วก็เป็นเบต้ากลูแคนนะครับมี zinc ด้วยนะครับมี ลูกพีชลูกพรุนนะครับซึ่งสารทุกอย่างเนี่ยนะครับก็ มีผลการวิจัยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็พบว่า สามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานในคนได้นะครับซึ่งถ้าทานไปแล้วเนี่ย ความผสมผสานทั้งหมดเนี่ยนะครับของส่วนผสมเนี่ยก็สามารถที่ทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีได้นะครับ นะครับ1กล่องนะครับก็บรรจุนะครับทั้งหมด10ซองนะครับ1ซอง20กรัมนะครับก็หอมหวานในรสชาติผลไม้มากนะครับแล้วก็ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับโดยใช้หญ้าหวานนะครับก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำตาลนะครับมีน้ำตาลนิดๆหน่อยๆต่อซองหนึ่งนะครับดีกว่าไปกินเครื่องดื่มนะครับหรือว่าไปกินขนมนะครับตามท้องตลาดนะครับ นี่ครับก็เป็นรูปเยลลี่นะครับทานง่ายนะครับแช่เย็นทานอร่อยมากครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเอลเดอร์เบอรี่ซึ่งอยู่ในเอ็นเชียเนี่ยน่าสนใจน่าทดลองนะครับแล้วก็ควรที่จะไปอยู่ในบ้านเป็นของว่างนะครับสำหรับคนที่อยู่ในคอร์สลดน้ำหนักแล้วก็คนที่รักสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้เทรนเนอร์ KT ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ